เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู skill balance ในรอบนี้กันนะครับผมก็มีการปรับ nerf ตัวที่เป็นไฮไลท์บางตัวนะครับแล้วก็มีการ buff หลาย ๆ ตัวขึ้นมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเริ่มจากตัวแรกนะครับผม Holy Berry Cookie ธาตุน้ำนะครับผมหรือว่าป้าของของเรานั่นเองนะก็ป้าของเราตัว skill parry นะครับตอนนี้มีการเพิ่มมีการปรับตัว stun activation กลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ปรับไปเนี่ยก็คือว่า skill skill parry เนี่ยจะไม่สามารถติดกับป้าน้ำเองอที่โดนโจมตีเป็นเป็นเป้าของป้าน้ำเองเนี่ยนะครับก็คือจะไม่สามารถติด parry ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนในทีมเนี่ยถูกโจมตีก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการ parry ให้เพื่อนในทีมนะครับซึ่งอันนี้ก็คืออถ้าเกิดเป็นการโจมตีแบบหมู่อย่างเงี้ยนะครับผมถ้าทีมที่มีป้าน้ำแล้วโดนโจมตีแบบหมู่ไม่ว่าจะเป็นแบบริวกระโดดหมุนตัวเตะนะครับผมหรือว่าจะโจมตีเป็น เอ โอ อี ก็มีโอกาสในการในการติด parry ได้อยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับอ่าก็อันนี้ก็เป็นการ nerf ลงลงลงมานะเพราะหลาย ๆ ครั้งเราก็จะเจอจังหวะที่แบบว่าอ่าป้าน้ำเนี่ยแบบเอ้ยมันบล็อกการโจมตีแบบเวลาที่มันโดนตัวเองเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะตอนนี้ก็ priority ในการโจมตีก็คือสามารถตีป้าน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับอ่า Holy Berry Cookie ธาตุไฟนะครับผมก็เป็นท่าสามของเธอนะครับอ่าถ้า Holy Berry Shield นะอันนี้มีการอ่ามีการ buff ขึ้นมานะครับก็เวลาจะใช้ใช้ skill เนี่ยนะก็จะมีการเพิ่ม defense เพิ่มขึ้นมาด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้การ damage ได้ดีมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วยนะครับและนอกนอกจากนี้ก็คือว่าแต่แต่ว่าก็คือพอใช้ skill ตั้งโล่เสร็จแล้วเนี่ย cooldown ตัวตัว speed เนี่ยก็จะถูกลดลงไปด้วยก็ทำให้ตัว attack bar ของ Holy Berry ธาตุไฟเนี่ยในระหว่างโหมดของท่า Holy Berry Shield เนี่ยนะครับ สิ้นสุดช้าลงนั่นเองนะครับก็ระวังอย่าให้เจ้าตัวนี้ได้ตั้งโล่ถ้าถ้าได้ตั้งโล่ก็จะหนามากนะครับตัวต่อไปที่ nerf ลงนะครับนั่นก็คือ Holy Berry Cookie ธาตุธาตุมืดนั่นเองนะครับก็คุกกี้ธาตุมืดเนี่ยท่าสามก็จะเพิ่ม cooldown ขึ้นมา turn หนึ่งนะครับอ่าก็ถือว่าอ่าเป็นการอ่าเป็นการ nerf นะครับผมซึ่งทำให้ใช้ skill สามได้ได้อ่ายากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวถัดไปนะครับผมอ่าตัว Battle Angel นะฮะธาตุลมกับอ่าธาตุแสงกับธาตุน้ำนั่นเองนะฮะธาตุ Ray Spear นะครับ อ่าก็ธาตุ Ray Spear เนี่ยนะครับคือเดิมเนี่ย การโจมตีของมันเนี่ยจะรุนแรงไปตาม attack speed แล้วก็ attack power นะครับแต่ตอนนี้ก็ก็ก็คือปรับขึ้นมาเหลือแค่ทำให้โจมตีแรงขึ้นตาม attack power เท่านั้นแล้วนะครับก็อันนี้ก็ทำให้ของธาตุแสงเนี่ยมัน ลดความรุนแรงลงเพราะธาตุแสงเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบว่าเล่นค่อนข้างจะเยอะกันแล้วก็ ทำ speed ค่อนข้างเร็วกันด้วยนะครับตัวต่อตัวต่อไปนะ Battle Angel ธาตุน้ำนะครับผมธาตุ Nano Vision นะอันนี้ก็มีการ buff เพิ่มขึ้นมานะครับก็ จากเดิมเนี่ยอันนี้คือมันมีการมีการเพิ่ม damage ที่สะสมได้นะครับผมก็ ก็จะเป็นการโจมตี การโจมการเพิ่มขึ้นของของ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ตาม max เอช พี ของ target นะครับผมตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมีนะครับ แล้วก็เพิ่ม cap เพิ่ม cap หรือว่าเพิ่มการสะสม damage ตรงนี้ได้มากขึ้นสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์นะของเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็ทำให้การทำ damage ของ Battle Angel ธาตุน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมกันมากนะครับผมในใน Siege นั่นเองนะก็คือเจ้าตัว นักมายากลลูกเต๋านะครับ Dice Magician ธาตุมืดนั่นเองนะครับ ถ้า Destiny Dice เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการปรับมันมันคือการทอยเต๋าแล้วก็ลด ร้อยละของ เอช พี ศัตรูลงนะครับเขาบอกว่ามันก็จะมีการปรับตัว ratio ของการลด เอช พี ลง เดี๋ยวอันนี้เราต้องมาดูกันว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็น่าน่าสนใจนะ อ่าต่อไปนะครับผมเป็นตระกูลที่น่าสนใจนะครับอ่าก็คือเป็นตระกูล Puppeteer นะตัวนี้มีตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวไฮไลท์ด้วยนะครับอ่าก็ Puppeteer นะธาตุไฟธาตุอ่าธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดนะท่า Curse Apple นะก็จะเป็นท่าที่สุ่ม stun นะครับผมท่า Curse Apple เนี่ยเดิมเป็นท่าที่สุ่ม stun เป้าหมายเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ activation หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือติด stun แน่นอน แล้วก็วางระเบิดตามเข้าไปสอง turn ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าทำให้ท่านี้มันเล่นได้เลยทีเดียวนะ เล่นได้เลยนะ อันนี้คือทำแบบทำทำให้ ทุกตัวที่มีท่านี้มันก็จะพร้อมลุยได้เลยนะครับอ่า Puppeteer ต่อไปนะธาตุน้ำกับธาตุแสงนะท่า Improvise นะกลายเป็นว่าท่า Improvise เนี่ยมีการ buff ขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือนอกจากจะเพิ่ม Attack Bar นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown skill แล้วยังเพิ่ม buff speed ให้อีกด้วย อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อ่า Puppeteer ธาตุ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 ลมนะฮะอ่าเจ้าท่า Ventriloquism เนี่ยท่าของมันท่าเดิมเนี่ยจะจะเป็นการลด Attack Bar ของศัตรูที่อ่าที่มี Attack Bar สูงสุดของฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับและนอกจากนี้ก็คือว่าจะเอา Silence เนี่ยแปะเข้าไปให้ด้วย แต่ตอนนี้ดันแปะ Silence สอง turn ด้วย อันนี้ก็น่าน่าสนใจนะ คือหยุดอ่าคือหยุด Silence ไปเลยสอง turn ถือว่าดีนะครับ อันต่อไปนะครับ Puppeteer ธาตุแสงนะครับพับอ่า Puppet Ball นะ ท่านี้ก็จะเป็นจากการลบอ่าลบ harmful effect ของศัตรูทั้งหมดนะครับ กลายเป็นใส่ปีกให้เพื่อนทั้งหมดสอง turn นะ อันนี้ต้องลองดูนะแต่ว่า อ่าส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะยังไม่ว้าวเท่าไหร่สำหรับโควาซี่นะฮะแต่ว่า Puppeteer ธาตุมืดเนี่ยว้าวมากๆเลยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนท่ามาท่ามารีโอเนตเนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อ่าก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือว่าเจ้าตัวโควาอ่าเจ้าเจ้าตัว Puppeteer ธาตุธาตุธาตุมืดนะครับ จะมีความสามารถในการป้องกันการลด Attack Bar ในในตัวมันเองด้วย ซึ่งถือซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะ มีตัวที่มีคุณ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 สมบัตินี้ในเกมเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ และนอกจากนี้นะครับพอเข้า turn มันเนี่ยนะครับ เพื่อนๆในทีมตัวไหนก็ตามที่มีที่ติด status ที่เป็นอัมพาตไม่ว่าจะเป็น freeze ไม่ว่าจะเป็น stun หรือว่าหลับเนี่ยนะครับ ก็จะอ่าก็จะมีก็จะถูกรักษาออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม attack bar ให้กับเพื่อนที่ถูกเอาเอฟเฟกต์อัมพาตเนี่ยออกไปด้วยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะ ซึ่งถือว่าตัวนี้เป็นตัวแก้พวกแบบสตง stun อะไรได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่าเจ้า Puppeteer นี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ใน season นี้คิดว่าน่าน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ใครมีก็เฮได้ได้เลยนะ อันนี้คือแบบว่าเอาไปแก้พวกแบบทีมทีม ซี ซี ทีม stun ได้แบบ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับ Archangel นะครับธาตุไฟกับธาตุมืดนะท่า punishment นะฮะ อันนี้ก็คือเพิ่มเอฟเฟกคืออ่าการที่ทำ damage แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะฟื้น เอช พี ของเพื่อนทั้งทีมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้นะ โอ้โห ก็ อ่าก็เป็น heal หมู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องทำ damage ให้ได้หนักหนักหน่วงด้วยนะครับ อันต่อไปอ่า Weapon Master นะครับ Weapon Master นะครับ อ่า Weapon Master เนี่ยก็ถ้าแสงเนี่ยนะครับ ก็ใครมีก็ช่วยแนะนำด้วยนะ อันนี้คือแบบเพิ่ม damage ของท่า Final Strike ที่เป็น passive ขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้น่าจะพอใช้ได้แล้วไหมยังไงถ้าเกิดเป็นที่มีก็บอกผมด้วยนะครับ อันต่อไป Sky Surfer ธาตุไฟนะ Plasma Bomb นะท่านี้ท่าที่สามเนี่ยจะเป็นการเสกระเบิดเข้าไปที่ทีมศัตรูนะ แล้วก็ตัวที่เป็นเป้าหมายเนี่ยก็คือมันจะวางระเบิดหนึ่ง turn ใส่หัวเข้าไปนะครับ อันนี้มันเพิ่มเอฟเฟกมาให้กับเป้าหมายนะครับผมที่ถูกเลือกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม cooldown ด้วยหนึ่ง turn นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าศัตรูศัตรูเนี่ยรอดตายมาได้จากการ อี เอ็กซ์ ก็จะไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังถือว่าดีนะก็เพิ่มการเพิ่มเพิ่ม cooldown เข้าไปด้วยหนึ่ง turn นะครับก็ถือว่าดีนะ เอาละครับอันต่อไปก็คือ demon ธาตุน้ำนะก็คือว่าหลังจากเด demon ธาตุน้ำเนี่ย คือมันลดพวกเงื่อนไขต่างๆที่มันแปลกประหลาดออกไปนะก็คือทำให้เวลาที่ demon น้ำเนี่ยมันฟื้นขึ้นมานะครับผมจากสภาพดาบเนี่ยแล้วฟื้นกลับเป็น demon เนี่ย ก็คืออ่าได้ได้ turn ในทันทีนะก็เป็นเป็นเป็นการการันตีว่าได้ turn ในทันทีเลยนะครับซึ่งถือว่าดีดีกว่าแบบเดิมที่แบบว่าต้องรอแบบเอ้ย เติม Attack Bar เต็มช่องอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ถือว่าดีมากขึ้นทีเดียวนะครับอ่าอันอันต่อไปนะสำหรับ Dragon Knight ธาตุน้ำนะอันนี้ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ใน season ที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เล่นเกม ซี ซี แล้วไปเจอ Dragon Knight ธาตุน้ำเนี่ยจะรู้ว่าเดิมเนี่ยมันสู้ยากมากอยู่แล้วนะครับอย่างเช่น Valentis หรือว่าตัวอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันสามารถที่จะ ลบตัว harmful effect ออกได้ทีละสอง สองอันเลยทีเดียวนะครับและอันนี้คือทำให้มันแบบมัน heal ทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะกว่าวาน้ำอีกนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวนึงที่บอกได้เลยว่าผมว่ามันแบบมันเป็นที่น่าขยาดมากโดยเฉพาะคนที่แบบว่าเล่น damage เล่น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 ทีม ซี ซี อย่างเงี้ย ทำให้เล่นลำบากมากจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถือได้ว่าผมผมก็ว่าน่าน่าปั้นนะถึงแม้มันจะพีเพิ่มขึ้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าคุณสมบัติโดยรวมของมันถือว่ามันมันมันดีขึ้นมากทีเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับผมจักรพรรดิท้องทะเลนะธาตุไฟนะโพไซดอนนั่นเองนะครับ อ่า Rain of Stone นะฮะท่านี้คือถ้าเกิดว่าศัตรูมี debuff ติดอยู่บนหัวเนี่ยก็เพิ่ม damage ขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะนะ เยอะเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเป็นยังไงนะนะครับ อันต่อไปนะครับผมจักรพรรดิท้องทะเลธาตุมืดนะครับ King of Ruins นะฮะก็ ก็จะเพิ่ม damage มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จาก passive เดิมนะฮะ อ่าตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Art Master ธาตุน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ Art of Blank Space เนี่ยตัวนี้ก็จะเพิ่ม Attack Bar ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิมก็คือเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับอันนี้แบบว่าเห็นความต่างค่อนข้างมาก แล้วก็ น่าจะใช้งานได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันต่อไป Beast Rider นะครับผม ธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ Start of Attacking หรือ Skill สามนั่นเองนะ อันนี้ก็คือจะเพิ่มอัตราส่วนของการเพิ่ม Attack Bar ให้มากขึ้นด้วย นะครับ ซึ่งถือว่าดีนะ อันนี้เป็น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 การ buff ที่ดี แล้วก็เผื่อใครก็ตามที่ต้องการจะใช้ Beast Rider น้ำในการเพิ่ม Attack Bar ตัวนี้ก็เป็นการ buff ที่ทำให้เพิ่มได้เพิ่ม Attack Bar ให้ทีมได้ดีขึ้นและง่ายขึ้นด้วยนะครับ อันต่อไปนะ Beast Rider ธาตุมืดนะครับอ่า Late Night Ambusher ท่านี้ก็เป็นท่าที่ลด Attack Bar เนาะทางของฝั่งศัตรูทางรุ่นแล้วนะ นอกจากนี้ยังแบบใส่ Silent เข้าไปอีกด้วยนะครับโหก็แทบจะกลายเป็นตัวที่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในเชิงที่แบบว่าทำ ซี ซี ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ คาซันดราไฟนะครับคาคาซันดราไฟนะ Ares Last Blade นะที่เป็น passive อันนี้ก็ จะเป็นการที่เวลาที่ติดเอฟเฟกนะโดน damage ที่ทำให้ตัวเองตาย แล้วก็พอ activate skill ขึ้นมาก็จะมีการแบบล้าง debuff ทั้งหมดให้กับตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบไอ้เจ้า buff เอ่อ attack กับ buff vampire ให้มาด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีนะนะครับ อันต่อไปของธาตุลมนะฮะ Wrath of Ares นะมีการ buff ขึ้นมาก็คือว่าจะเป็นการโจมตีที่จะได้รับผลของการได้ความได้เปรียบธาตุนะ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้มันเป็นตัว ซี ซี ที่ดีเลย นะครับ ก็คือจะไม่สนเรื่องการแพ้ธาตุอีกต่ออีกต่อไปละ อันนี้ยิงใส่ธาตุไฟได้เลยนะสำหรับธาตุสามของแคของแคสซันดราธาตุลมนะฮะก็ถือว่าดีนะดีดีดีทีเดียวนะครับ อ่าก็อันต่อไปนะครับคาซันดราธาตุไฟธาตุน้ำธาตุมืดไอ้ธาตุไฟธาตุลมธาตุธาตุมืดนะ ถ้า Hero Strike เนี่ยนะครับก็ เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ตามตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัว อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่ม damage ถ้า Hero Strike ทางอ้อมได้ได้ดีมากๆนะครับ ก็ผมชอบมากเลยนะ โดยเฉพาะของธาตุธาตุมืดเนี่ย ถ้าเราใส่ buff เข้าไปที่แบบใช้จินน้ำออกก่อนหน้าใช่ไหมแล้วก็ใส่ buff เข้าไปอีก สอง อันก็คือมีโบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งถือว่าดีนั้นถือถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ คาซันดราธาตุน้ำกระแสนะ Vision of Athena นะท่านี้ก็คือว่าจะหลังจากที่ใช้ไปเสร็จแล้วนะก็จะเพิ่ม Attack Bar หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านี้เป็นท่าที่ทำให้เกิดก่อแตก Activation จะอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่ติดก่อแตกตัวที่อยากได้ด้วยเช่นกันนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการเพิ่มจังหวะให้กับเจ้าตัวคาซันดราน้ำได้แล้วกันแล้วคาซันดราน้ำมันมันมันก็จะมีท่าโจมตีหมู่อยู่ใช่ไหมก็ทำให้เกิดก่อแตกปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็ยิงวิ่งท่าสามตามต่อก็น่าสนใจดีอยู่เหมือนกัน ก็ต้องลองดูนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้สะใจอยู่แล้วด้วยนะครับ อ่าสำหรับธาตุแสงอ่าคาซันดราแสงมีอันนี้ก็ถามว่าดีไหมหรอก็อาจจะดีแต่ว่ามันก็ตัวคาซันดราแสงมาทำในเชิงปั่นทำแบบเกม ซี ซี ปั่นป่วนอยู่แล้ว ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าบาเยกธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะบาเยกธาตุน้ำนะอันนี้ก็คือจากเดิมเนี่ยเปลี่ยนจากการลด attack bar ของศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับด้วยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม attack bar ของตัวเองเพิ่มขึ้นมาด้วยนะทั้งน้ำกับแสงเลยนะฮะ Edit Am Ambusher ที่เป็นท่าโจมตี อ่าโจมตีด้วยธนูอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าบาเยกมืดอันนี้ก็คือปรับขึ้นมาตามที่ควรจะต้องเป็นนะในในรอบที่แล้วนะก็คือการโจมตีท่า Eagle Deception เนี่ยนะครับหรือว่าท่า passive ที่ส่งเหยื่อไปไปจิกนะครับก็จะมีการลบนะครับผมอ่า ก็จะมีการลบตัว buff ออก หนึ่ง ครั้งแล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยนะครับแต่นอกนอกจากนี้คือถ้าเกิดว่าศัตรูตัวไหนที่ติด stun เนี่ยก็จะเพิ่ม attack bar นะครับผมให้กับเจ้าตัวบาเยกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะซึ่งถือว่าดีนะครับ อ่าอันต่อไป อี ซี โอ ธาตุไฟธาตุลมธาตุมืดนะฮะ Nimble Assault นะท่านี้ก็จะจากการลด Attack Bar ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็จะเปลี่ยนเป็นการ stun นะครับผมหนึ่ง turn ในห้าสิบโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเอ้ยถือว่าดีนะ Nimble Assault นี่ถือว่าดีขึ้นนะครับจากการลด Attack Bar นะอันนี้ก็คือว่าแบบเอ้ยทำให้ติด stun ได้เลยถือว่าดีทีเดียวนะครับ อีโซธาตุแสงนะ Air Air Assassination นะอันนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคสมเหตุสมผลแล้วนะสำหรับ อี ซี โอ แสงเนี่ยมันเป็นตัวที่มันควรจะต้องแบบมีท่ากระโดดแทงที่รุนแรงมากที่สุดนะอันนี้คือแบบว่าทำให้ทะลุ def ไปเลยนะครับและนอกจากนี้ก็คือยังทำให้ไม่ activate effect ด้วยนะครับอันอันนี้มันเพิ่ม effect เข้ามานะฮะ effect ที่มันถูก remove ออกไปเนี่ยก็คือว่าเอ่อมันจะมันจะไม่มีเรื่องของการลด cooldown ถ้าเกิดว่า Air Assassination ฆ่าศัตรูตายได้แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นท่าที่ดีมากนะคือแบบสมมติว่าถ้าเข้าไปในเกมแล้วศัตรูเนี่ยมีแบบมามีมีประกันชีวิตมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอา Air Assassination กระโดดยิงโป้งเข้าไปได้เลยนะแรงกว่าท่า Hero Strike ของ Cassandra ซะอีกนะครับก็แล้วก็ทำให้ไม่ติดเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยอ่าไม่เอฟเฟกต์พวก passive จะไม่ทำงานจาก Air Assassination ด้วย เจ๋งมากนะครับ อันต่อไปนะครับ เอส ซี โอ ธาตุมืดนะ Hidden Gun นะก็เพิ่มกันอ่าถ้าเกิดว่าโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุแสง นะครับถ้าอ่าก็เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าโจมตีศัตรูที่เป็นธาตุแสงก็ถือว่าดีนะอ่ะตระกูลต่อไปนะพวกตระกูล Succubus นี่ก็น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ Succubus น้ำ Parting Gift ท่าสามเพิ่มการดูด Attack Bar ขึ้นมาจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะนะครับ ยิงไป ห้า ดอกได้ก็เพิ่ม Attack Bar ขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับท่าสองของ Succubus ธาตุไฟ Brutal End นะครับท่านี้ก็ มีการเปลี่ยนนะครับคือทำให้ศัตรูเนี่ยหลับหนึ่ง turn ด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อ่าถ้าอันนี้คือเดิมเนี่ยจากจากเดิมเนี่ยคือทำลายอ่า max เอช พี ศัตรูถ้าถ้าศัตรูหลับอยู่ใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือแบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยหลับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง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 ถือว่าดีเลยนะตระกูล Succubus ก็เล่น อ่า combo ด้วยกันได้ก็น่าโอเคเลยนะครับ อันต่อไป succubus ธาตุแสงเนี่ยอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเดาว่ามันเป็นตัวแจกที่มันดีมากเลย แล้วไอเนี้ยมันไป buff ขึ้นมาด้วย มีคนเอากลับมาเล่นแน่นอนนะฮะแล้วก็จะทำให้เราขึ้นต่อยหอได้ยากขึ้นด้วยนะสำหรับเอ่อ succubus ธาตุแสงนะฮะ Curse of White Night ท่านี้คือแบบว่าทำให้หลับเพิ่มขึ้นเป็นสอง turn นะฮะเดิมก็แบบติด glancing ติด slow อะไรก็ลำบากมากอยู่แล้วยังทำให้ติด slow อีกสองไอ้ทำให้ติดหลับอีกสอง turn อีกซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ succubus ธาตุน้ำธาตุแสงธาตุธาตุลมธาตุแสงนะ Strike of Rejection เพิ่มเอฟเฟกต์การหลับได้หนึ่ง turn นะครับ ถือว่าดีนะเนี่ยถ้า succubus ธาตุแสงถือว่ากลับมาเล่นได้เลยนะ เป็นตัวแจกที่ดีมากๆนะครับ succubus ธาตุมืด Night Hack Scut เอ่อ Scuttle นะครับ อ่าก็อ่า your attack power แป๊บนึงนะครับ ก็ damage ก็การการโจมตีของท่าตีหมู่ท่านี้นะ ก็จะขึ้นไปตามอ่า enemy attack speed แล้วก็ attack power นะครับ ก็ attack power ของเราถ้าเกิดว่าศัตรูหลับอยู่อ่าฮะแล้วก็ทำ damage ได้ได้มากขึ้นห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ๋อ โอเค สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างของอ่าของ damage ของท่านี้นะครับ ก็ damage แรงไปตาม attack power ของเรานะ แล้วก็นอกจากนี้คือถ้าเกิดว่าใช้ใส่ศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาสในการอ่าไม่อ่าไม่สนใจ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของศัตรูด้วยนะครับ อ่าตระกูลโคบอลนะฮะสามธาตุเลยน้ำลมแสงนะครับ ก็ถ้าปาถ้าปาระเบิดธาตุสามเนี่ยก็จะไม่ติด glancing hit ซึ่งถือว่าดีนะครับเอฟเฟกต์ติดแน่ๆนะ แล้วก็ การวางระเบิดนะครับ ก็จะ ก็จะเพิ่ม attack bar ตามจำนวนระเบิดที่วางได้นะครับ ลักชาซ่านะครับ อันนี้ก็ ทำ damage ต่อเนื่องนะ แล้วก็ จะเพิ่ม damage ขึ้นตาม attack the enemy damage increase โอเค จะจะเพิ่ม attack bar นะครับจะเพิ่ม attack bar เราตาม เอช พี ratio ของศัตรูที่เสียไปนะครับ แล้วก็การันตี stun หนึ่ง turn ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยติด debuff อยู่นะครับ แล้วก็ มีการลด skill cooldown ถ้าถ้าศัตรูตายนะครับลัคาซ่าธาตุมืด Devil Whip นะครับ ก็มีการปรับ อ๋อโอเค ในการโจมตีแต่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 ละฮิตมีโอกาสในการทำให้เกิด เกราะแตกสอง turn นะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกในการที่ลด Effect Add Decrease Skill Cooldown ของ Devil Whip หนึ่ง turn ถ้าศัตรูตายนะครับ อันต่อไปนะ Brownie Magician Fly Fly นะครับ Fly Fly ก็ เพิ่ม Damage ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Attack ก็จะการันตีว่า อ่าการโจมตีก็จะไม่ติดการการซึ่งฮิตนะครับสำหรับ Fly Fly นะครับ คือท่าท่าหนึ่งนั่นเองนะ แล้วก็ Brownie ท่าแสงเนี่ยก็คือมีการปรับแค่เล็กน้อยนะ อันนี้ก็คือว่าทำการลบอ่า buff โดยที่ไม่ไม่ต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับว่าเราต้องมี buff จำนวนมากกว่าศัตรูแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill balance ในรอบนี้นะ ก็ถือว่าว้าวพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆที่แบบเอ้ยกำลังจะแบบหยิบบางตัวมาใช้อย่างเงี้ยนะตัว anti ซี ซี ที่ดีก็มีอะไรนะ มีดาวก็ในธาตุน้ำก็ถือว่าดีมากนะครับ คาสซันดราก็ปรับมาข้อแรกก็นั่งดีทีเดียวอีกเช่นกันนะ ตัว Puppeteer ธาตุมืดใครมีก็ลองใช้ดูนะเป็นตัวที่เอาไว้แก้พวกทีม stun ต่างๆได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ balance patch ในรอบนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย